สวัสดีครับ จากช่องคนทำเกษตรสายพัฒนานะครับ วันนี้ก็ มาดูสวนทุเรียนนะครับ จะเอาดินลูกรังเสริมโคกนะครับ วันนี้ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ ให้เพื่อนมาช่วยสองคนนะครับ มาช่วยกัน ผมเป็นคนหนึ่งเป็นสามคนนะครับวันนี้ เราจะเอาดินลูกรังมาเสริมโคกทุเรียนนะฮะ ผมสวนไปแล้วปีที่แล้วก็ปีนี้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ปีที่สองก็สวมอีกหนึ่งครั้ง และปีสามเราก็ยังไม่เสริมนะฮะ เราจะเสริมแค่2 ปี นี่ฮะ ขยายโคกออกมา ขยายแบบบางๆนะฮะ ถมแบบบางๆ ก็จะทำอย่างนี้ทุกต้นนะฮะ ที่ผมปลูกไว้ ต้นทุเรียนก็สมบูรณ์ดีครับนี่ครับ ทุเรียนปีกว่านะฮะ ปลูกเมษาปีที่แล้ว ปีกว่า ก็หน้าสามนะครับ ได้หน้าสามนะโคน หน้าสามนะครับนี่ครับ สมบูรณ์ดีอยู่ครับ ก็จะเสริมโคนอย่างนี้ทุกต้นนะครับ ผมจะเสริมแค่ปีสองปีแรกนะฮะ ปีสามปีสี่แล้วก็ไม่เสริมนะ เพราะทุเรียนก็ ตัวใหญ่แล้วฮะ นี่ครับ
ค่อยให้ไปแล้ว
เนี่ยได้เพื่อนมาช่วยสองคนนะครับโอ้ แข็งแรงครับ แข็งแรงนี่ เหล้าเบียร์ก็ไม่กินนะครับ เพื่อนผม หยุดเข้าพรรษากันนะครับ เสริมโคกทุเรียนครับ เพื่อให้ทุเรียน รากขึ้นมากินอาหารได้ไว แล้วก็จะเดินเติบโตได้ไวดีขึ้นนะครับ ปีแล้วผมก็ทำว่ารู้สึกดีฮะรู้สึกใช้ได้ครับ ทุเรียนโตไว ปีนี้ผมเลยทำอีกรอบนึงครับ ผมก็ สั่งดินมารถหกล้อเล็กนะครับ คือถ้าครึ่งรถเขาก็ไม่ขายนะครับ เขาขาย ทีละรถนี่หกล้อเล็ก 1,400ฮะแถวแถวบ้านผมปราจีนบุรีครับ ก็รถหนึ่งก็น่าจะพอครับ ว่าด้วยเรื่องการเสริมโคกทุเรียน เกษตร การทำเกษตรนะครับ ผมว่าไม่ต้องไปรีบร้อนฮะค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวก็สำเร็จเองนะได้กินลูก ผมไม่รีบนะฮะทำไปเรื่อยๆครับ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ นี่ครับ เสริมโคกทุเรียน ดินลูกรังนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเขาขนดินครับ คือถ้าเหนื่อยก็พักนะฮะท่านทำเกษตรอย่าไปฝืนนะครับ ทำแค่พอประมาณวันละนิดละหน่อยเดี๋ยวก็เต็มเองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องคนทำเกษตรสายพัฒนานะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวยงามมาก